โอเคครับ วันนี้มาเจอกันดึกมากๆเลยตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วแหละนะครับ ดูไม่ค่อยมีคน เพราะว่าวันนี้ เอ่อมีสังสรรค์กันน้องๆ แล้วก็มีทำงานดึกด้วย ก็เลย ไม่รู้ว่าทำไงก็เราต้องอาศัยจังหวะซ้อมช่วงนี้แหละนะครับ ก็ ไปกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้แผนการวิ่งไม่มีอะไรเลย วิ่งไปให้เร็วที่สุดให้ถึงคอนโด น่าจะประมาณหกโล กิโลที่หนึ่งครับ เพจ หกจุดสองสอง คือจะบอกว่า พอเวลา สภาพร่างกายเราไม่พร้อมอ่ะ วิ่งกิโลก็เหนื่อย เอาจริงนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ตั้งใจจะมาบอกเลยนะครับว่า เนี่ยทำงาน ยัน สี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มครึ่งอะไรอะไรประมาณอย่างนั้น แล้ว แล้วเรามาวิ่งนะครับ แล้ว เมื่อกี้มีกินเลี้ยงเข้าไปอีก <coughs> มัน ร่างกายมันมันมันไม่พร้อมเลยนะครับ ดู แค่วิ่งหนึ่งกิโลก็ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะ ลองดูอีกสักโลหนึ่งแล้วกันถ้าไม่ไหวก็ ขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้วแหละนะครับ รถไฟฟ้าก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงคือ คงต้องวิ่งวิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆแหละนะครับ ถ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะโอเค การวิ่งในขณะที่ร่างกายเราไม่พร้อมนะเรื่องความเครียดด้วย เรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ ต้องวิ่งช้าๆวิ่งเหยาะๆคอไปเรื่อยๆมันยิ่งกว่าวิ่งโซนสองอีก เพราะว่ามันจะหายใจไม่ทัน การวิ่งในขณะที่ร่างกายเรา ไม่พร้อมเนี่ยแต่เราต้องวิ่งใช่ไหม ถ้าเราจำเป็นใช่ไหม ก็ คือเราอย่างแรกเลยนะเราต้องวิ่งเหยาะๆเหยาะๆจริงๆนะครับ แล้ว ก้าวเท้าสั้นๆนะครับ เนาะ วิ่งเหยาะๆก้าวเท้าสั้นๆมือ เหวี่ยงไปแค่นี้พอ คือพยายามให้ ให้ ให้ร่างกายเราอะ สิ้นเปลืองพลังงานน้อยที่สุดนะครับ เสียงไม่ค่อยดีนะ <coughs> กินน้ำแข็งเยอะ เรื่อง เรื่องการหายใจ ทำได้ยากมากนะครับ เพราะว่า มันเหนื่อย เราต้องควบคุมการหายใจให้นิ่งที่สุด เราจะต้องกำหนดลมหายใจจริงๆแล้วนะแบบอย่างเงี้ย แบบซีเรียสเลย มีสเต็ปเดียวคือหายใจเข้าลึก หายใจออกลึก อย่างที่บอกนะครับ ทำไงก็ได้ให้สิ้นเปลืองพลังงานน้อยที่สุดเนี่ยแหละคือ เคล็ดลับของ การวิ่งที่ ไม่ได้เตรียมพร้อมมาเลย จริงๆเดินได้ก็น่าจะดี เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ เพราะว่า วันนี้ ไม่ได้วิ่งมาสี่วันรวด ฝนตกบ้าง ทำภารกิจอะไรบ้างนะครับ เนี่ย เหนื่อยมากวันนี้นะครับ โซนสองก็เอาไม่อยู่ นะครับ heart rate ตอนนี้คือ เออยังอยู่ในในในโซนสองอยู่โอเค เกือบสองโลละโอเคครับ กิโลที่สองครับ pace แปดจุดสี่เจ็ด คือ บางบางครั้งเราเราต้อง ถ้าเราวิ่งไม่ไหวเราก็ต้องเดินบ้าง วิ่งสลับเดินไปไม่ผิดไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับ บอกไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อยวะ เฮ้ย พอร่างกายไม่พร้อมอะไรอะไรมันก็ไม่พร้อม พอเราจ็อกกิ้งหย่อๆ หายใจพอไหว แล้วเราจะรู้สึกว่า ระหว่างตรงตรงน่องอ่ะ น่องก็เมื่อยมาก เออ รู้สึกว่าน่องเมื่อยมากพอพอวิ่งช้านะครับ ก็ต้องเดินสถานเดียว ไม่มีอะไรที่จะ อะไรได้แล้วอะ <laughs> รถเมล์ก็ไม่มีวะ <laughs> นะครับก็ ยังพอไหวยังพอไหวก็เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน กิโลที่สามครับเพส แปดจุดสามหก นะครับ ตอนนี้ คือ แผนในการวิ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่า ต้องปรับตาม ตามที่เรา ไหวนะก็คือ ผมจะ วิ่งแบบ วิ่งแบบ speed ใช้ความเร็วแล้วกันแต่ speed ไม่เยอะใช้ speed แต่แต่แต่ละช่วงถนนแต่พอถึงพวกซอยพวก พวกที่แบบทางที่แบบรถเข้าออกอะไรเงี้ยก็จะจะ เดิน ก็ถึงจนได้นะตอนนี้เอกมัยแล้วครับก็ เท่าไหร่ เกือบสี่โลนะครับก็ คือ เหนื่อยวะเหนื่อยมาก รู้ป่ะว่าตอนนี้ หัวใจ heart rate อะ อยู่ร้อยยี่สิบสี่ แต่เรารู้สึกว่า เหนื่อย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 จริงๆเหนื่อยแบบ เหนื่อยเหมือนจะวิ่งไม่ไหว หายใจไม่ค่อยออกนะครับก็ ต้องเดินต้องเดินต้องต้องเดินแล้วแหละนะครับกิโลที่สี่นี่แหละ เนาะอีกสองร้อยเมตร กิโลที่สี่ครับ เพจ เก้าจุดหนึ่งแปด เหมือนกับไปวิ่งโซนสองช่วงแรกๆเลยเนี่ยมันคือท่าวิ่งโซนสองช่วงแรกๆเลย จริงๆแล้วนะครับไม่อยากให้คลิปนี้เป็น Drama อะไรเพราะว่า วิ่งในสภาพที่ร่างกายไม่พร้อมแต่ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่า สมมติว่าถ้าคุณอยู่ในสนามสนามแข่งใช่ไหม แล้ว เราไม่มีทางรู้ได้ว่าใน กิโลเมตร ที่เท่าไหร่ ร่างกายเราจะ ไม่ไหว ร่างกายเราจะแบบ drop จนเราไม่สามารถวิ่งได้นะครับ จริงๆแล้ว วิธีการที่ถูกต้องที่สุดก็คือ แน่นอนมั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 นก็คือ หยุดพัก สลับเดิน ยืดเหยียด แต่ผมเข้าใจว่า ทุกๆคนก็คงจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตั้งใจมาแข่งแล้วใช่ไหม ก็คงอยากจะ ให้ถึงเส้นชัย ทีนี้ เทคนิคในคลิปเนี้ย มันก็คือ ให้วิ่งเหยาะๆหนึ่งนะหนึ่งให้วิ่งเหยาะๆนะครับ วิ่งเหยาะๆเคาะเคาะไปเรื่อยๆนะครับ เวลาน่าจะมีพอนะครับสำหรับ ในทุกๆระยะที่ไม่ใช่แบบว่าแบบ มาราธอนแบบหกชั่วโมงอะไรหรือห้าชั่วโมงครึ่งซึ่งประเทศไทยไม่น่าจะมี มีน้อยถึงมีก็มีน้อยหก หกชั่วโมงนะครับ แต่น่าจะไหวเนาะ หนึ่งคือวิ่งเหยาะๆสองเรื่องการหายใจ heart rate heart rate ต้องต่ำๆ การหายใจต้อง มีแค่ step เดียวคือ สูดหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจออก พยายามที่แบบว่า ใช้พลังงานในการวิ่งน้อยที่สุดนะครับ เน้นย้ำกับตรงนี้เยอะๆเลยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ สามเนี่ยนะ ไม่ไหวก็เดิน ไม่ ไม่มีกฎว่า ห้าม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 เดินแล้วถ้าถึงเส้นชัยปุ๊บแล้วจะผิดกติกาไม่มี ทำยังไงก็ได้เอาตัวเราเองให้ได้ ประเมินร่างกายของเราให้ได้ว่า ไหวแค่ไหนนะครับ น่าจะโอเค สุดท้าย ถ้าทำตามนี้แล้วน่ะ มันไม่ไหวแล้วนะ ก็คงต้องดีไว้ตัวเองนั่นคือหยุด แจ้งแพทย์สนามแจ้ง แจ้งคนแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับผมก็เจ้าหน้าที่คงมี รถปฐมพยาบาลมาช่วยนะครับผม แน่นอนครับมัน การจะวิ่ง ไม่ว่าระยะใดระยะใดก็ตามนะครับมันมันก็ต้อง ต้อง หวังที่สุด ดีที่สุดก็คือการฝึกซ้อม ต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะครับต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะ ถ้าแบบ ใครลงสิบกิโลอย่างเงี้ย ก็ต้อง อยากให้ซ้อมไม่ได้สิบ สิบ สิบกิโลเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็ไม่ไหวก็แปดโลก็ได้ อย่างต่ำก็แปดโลนะครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลฮาล์ฟมาราธอนก็ยังอย่างต่ำต้องสิบหก สิบหก สิบเจ็ดโลนะครับ เนาะ เดี๋ยว จะมีไปอีก มีงานเทรลของผมผมเลยต้องซ้อมเยอะๆยี่สิบห้ากิโลนะครับ แต่วันนี้เหนื่อยว่ะเหนื่อยมากเลย มัน ทั้งสภาพจิตใจและสภาพร่างกายมันมันไม่พร้อมเลยแต่ว่า มันเป็นความมีมีวินัยของเราเองอะครับก็ ก็ก็ต้องซ้อมว่ะ <laughs> ถ้าไม่ซ้อมเราก็ไปแข่งขันคง คงลำบากอะเออนะครับ โอเค มัน เกือบห้าโลโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวห้าโลค่อยปิด ปิดคลิปนี้แล้วกันนะครับไปต่อ โลที่ห้าครับ เก้าจุดห้าสี่ พอดี พอดี พอละ เหนื่อยมากเลย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Journey ด้วยนะครับยังมีอีกหลายๆคลิปที่ น่าสนใจ ขอบคุณครับ